บ้านเหนือกับบ้านใต้ แต่เดิมนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านมีอาชีพทำนาทำสวนทำไร่ มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี แต่ในปีนี้ฝนตกน้อยเหลือเกิน บ้านเหนือซึ่งมีทำเลที่ดีกว่า อยู่ต้นแม่น้ำจึงเก็บกักน้ำและไม่ยอมปล่อยน้ำลงมาให้กับบ้านใต้ ได้กินได้ใช้ ส่งผลกระทบให้นาข้าวที่ปลูกไว้ แห้งตายเสียหมด ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านใต้ พบกับภัยแล้ง ทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัส
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาในหลวงของเรานะคะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องการทำฝนหลวง คือโครงการฝนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะคะ คุณครูจะนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนหนึ่งเกี่ยวกับโครงการฝนหลวงนะคะ จะอ่านให้นักเรียนฟังความว่า แต่มาเงยดูท้องฟ้ามีเมฆทำไมมีเมฆอย่างนี้ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝน ก็มาปรารภกับคุณเทพฤทธิ์ฝนทำได้มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือทำได้ นักเรียนคะ โครงการฝนหลวง ซึ่งเป็นโครงการจากพระราชดำริของในหลวงเนี่ย เป็นโครงการที่ก่อกำเนิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ยาก ความแห้งแล้งของประชาชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งมีอาชีพเกษตรกรรม
ครูคะแล้วโครงการนี้จะมาถึงหมู่บ้านของหนูไหมคะ
ค่ะ คุณครูเชื่อว่าโครงการนี้จะต้องมาถึงบ้านเราอย่างแน่นอน เพราะว่าในหลวงทรงห่วงใยประสบนิกร จะไม่ทิ้งพวกเราอย่างแน่นอน เชื่อครูนะคะ
เออ นี่แม่ น้ำในทุ่งนาแทบจะไม่เหลือเลยนะ อีกไม่นานข้าวคงแห้งตายกันหมดพอดี
นั่นสิพ่อ ทำนาปีนี้ถ้าไม่ได้ข้าว เราจะเอาข้าวสารที่ไหนกรอกหม้อ เงินก็เอาไปลงทุนทำนากันเสียหมดแล้ว
พ่อว่านะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว พ่อจะไปพังคันแทนาแล้วปล่อยน้ำเข้าหมู่บ้านของเรา
ใจเย็นๆนะพ่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่ยงไม่เย็นมันแล้ว
พ่อกินข้าวก่อน ไม่กินข้าวเหรอ พ่อ ไปไหน
เฮ้ยอยู่ดีๆนะแกจะทำอะไร
ไม่ฉันไม่หยุด รู้บ้างไหมคนบ้านใต้เขาเดือดร้อนแค่ไหน เพราะพวกลุงแหละที่ยอมปล่อยน้ำให้พวกฉันบ้าง
ก็บอกให้หยุดไงบอกดีๆไม่เชื่อใช่ไหม ไป จะให้หัวเด็ดตีนขาดยังไงอ่ะข้าก็ไม่ยอมไปน้ำให้แกจำไว้
จำไว้เลยนะ ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน เฮ้ยพวกเรา ไอ้พวกบ้านเหนือมันบอกว่าถึงหัวเด็ดตีนขาดยังไงมันก็ไม่ยอมปล่อยน้ำลงมาให้พวกเราเราจะยอมไหม
ไม่ยอม
ถ้างั้นเราไปพังกันแทนากันดีกว่า
ไป
นี่ได้ยินที่มันคุยกันไหมได้ยินเราไปบอกลุงทองกันดีกว่าใช่ ลุงทองได้แล้วได้แล้วฉันอยากได้ยินมาว่าพวกคนใต้มันจะไปพังกันแทนาของลุงแล้ว
จริงเหรอ งั้นเราไปตามคนในหมู่บ้านให้ไปขัดขวางพวกมันเร็วไป
อ่ะพวกเราฟังตรงนี้ก่อน พวกเราลำบากกันมามากเกินพอแล้ววันนี้เราจะมาเปิดน้ำเข้านาของเราไปพวกเราพร้อมไหม ไป มาก็ดีเลยพวกฉันกำลังลำบากกับภัยแล้งพวกลุงอ่ะกลับไม่ปล่อยน้ำลงมาเลย
เฮ้ยก็บอกว่าไม่ปล่อยแกทำไม
แบบนี้เห็นแก่ตัวกันชัดๆมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นได้ยังไง ใช่ใช่
ใช่
นายนะเพราะว่าผู้ชายแบบนี้มันก็มากเกินไปแล้วนะแล้วมันจริงไหมล่ะไม่จริง
จริง
ทุกคนคะ หยุดก่อนได้ไหมคะ ฟังหนูก่อน ถ้าหนูพูดจบแล้วจะฆ่าจะแกล้งกัน หนูก็จะไม่ว่า แต่หนูอยากให้ทุกคนลองย้อนกลับไปดูเมื่อก่อน หมู่บ้านของเราทั้งสองมีความรักความสามัคคีกันไม่ใช่หรอคะ ถ้าคุณลุงยอมปล่อยน้ำมาให้หมู่บ้านของหนูบ้าง ถึงแม้จะมีผลผลิตที่น้อยกว่าทุกปี แต่พวกเราทั้งสองหมู่บ้านก็จะไม่อดตายใช่ไหมคะ
แต่ว่าความเห็นแก่ตัวของเราแท้เลยทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน
มันก็เป็นความผิดของฉันเหมือนกันแหละที่ทำแบบนี้
มาพวกเราช่วยกันพยุงกันลุกขึ้นมาเร็วเร็ว
เย้ดีใจจังดีใจจังฝนตกแล้วเย้ ชโยพวกเราทุกคนรอดตายแล้วรอดตายแล้ว อ๋อ ต้องเป็นโครงการฝนหลวงแน่เลย เย้ชโย
จากบทเรียนในครั้งนี้ทำให้ทั้งสองหมู่บ้านมีความรักความสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีความห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร จึงได้จัดพระราชทานโครงการฝนหลวง เพื่อให้ชาวไทยทุกคนดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง มีความสุขตลอดไป